เอาแล้วครับงั้นก็ขอกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องกันทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับผมกระดิกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาเปิดเผย แอปที่ผมใช้ในการอัดคลิปนะฮะและการตัดต่อนะครับ อ่า หลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็ เออ นี่ครับ ถ้าไม่แน่ผมอาจจะแจกก็ได้ถ้าคุณไม่เห็นลิงก์อยู่ใต้คลิปคุณก็ อืมก็ถือว่าผมไม่ได้ให้ลิงก์ไปนะฮะอ่าก็เปิดเผยนะฮะแล้วผมก็จะมาสอนใช้ด้วยนะ นี่ครับ เช่นเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ออกแป๊บ อ่าวันนี้ผมจะมาทั้งสอนใช้และเปิดเผย นะฮะ ขึ้นมาเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้ เอ่อคนที่แบบ มีเอ่อทำพวก คลิปไปแล้วนะอยากเลือกคลิปไหนก็เลือกไปเลยครับแต่ผมขอไม่เลือกนะ ผมก็ขอกดเอ่อ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยมันจะแบบ มีไม่มีอะไรมันจะเป็นแบบนี้นะ อ่า วิธีนะถ้าคุณจะต้องการ intro แอปนี้มี intro แจกอยู่นะฮะ intro ที่ผมใช้นะครับ ก็ intro ที่ใช้ปัจจุบันนี่แหละครับ ก็คลิกคำว่า library นะฮะตรงที่มันเป็นแฟ้มนะคลิกเข้าไป จากนั้นก็เลื่อนลงมาให้สุด เออ ไอพวกนี้มันไม่เกี่ยวนะฮะ ไอพวกที่มีฟ้าฟ้ากรอบอยู่นะไม่เกี่ยวนะฮะคือผมทำมานานละ ขั้นแรกฮะ ต้องการ intro ไหนคลิกขวากดคำว่า add to timeline add playhead แล้วก็ intro music ก็คลิกขวากด add to เหมือนเดิมนะฮะ เรา ก็จะใส่เทคนะกดคำว่า carrot ใช่ไหมวะ ก็คลิกตรงลูกศรตรงที่มันมีขีดลูกศรนะครับ และจากนั้นก็เลือกอันใดอันหนึ่งครับ เลือกเทคหรือจะเป็นเอ่อ touch sprint hotspot อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก แต่ผมไม่เลือกอันนี้แล้วกัน ขอเลือกเป็นเทคนะฮะ แล้วคุณก็เขียนตามที่ต้องการนะผมก็ขอเขียนเป็น ไปไปก่อนนะ ตัวหนังสือก็ยี่สิบแปดสี สีแดง และสีดำ ฟอนต์ก็ อ่า ฟอนต์ก็ฟอนต์ที่ผมชอบเหมือนเดิมนะครับ ฟอนต์นี้นั่นเอง แล้วก็มีเส้นใต้ อ่า ก็ประมาณนี้แหละครับ จากนั้นก็ขยับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องตรวจสอบเช็คด้วยนะครับ ว่าเราต้องการ ตัวหนังสือไว้ตรงไหนก็ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ ลดเสียงครับ โอเค ลดเสียงหูฟังนี่แหละ ปัดอาจะเตอเตอเตอ เกลก็จะหยุดไว้ตรงนี้ก็ หันให้มันเอียงๆหน่อย ใส่ตรงนี้ สามสิบหก เอ้ย สี่สิบแปด ความใหญ่ผมขอไปสี่สิบแปดนะฮะ เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เห็นเส้นตรงนี้ไหมครับ ตรงที่เราสต็อปไว้ ห้ามเลื่อนไปไหนนะ คุณต้องการตรงไหนก็เลื่อนมา แล้วก็ให้ขีดเหลืองๆนะ มัน อยู่ที่ตรงเส้นตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ย ถ้าอยากให้หายแบบ แบบไม่ต้องแบบค่อยๆจางหายฮะ ก็แบบให้มันหายตึ๊บ แบบเหมือนมันวาร์ปนะฮะ คุณดูตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่นี่ข้างใต้คำว่าใบนะฮะ นี่ครับ ตรงเมาส์ผมนี่แหละครับ แล้วก็ เลื่อนให้สุดนะฮะ มันก็ ดูดีๆนะ มันจะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ ถ้าคุณ เก็บให้มันเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เซกนะฮะ มันก็จะหายหมด แล้วก็ เลือกตรงที่ตัวหนังสือคุณจะจบไปเลยครับ ตึ๊ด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 ผมรู้ว่าผมจะเลือกเท่าไหร่ แปดจุดศูนย์จุด จุดหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ ผมก็จะ เลื่อนจนถึงเส้นที่เราทำไปนะฮะ แล้วก็ ทำคำว่า แล้วก็ทำคำว่าใบนะฮะ เอ้ย ช็อต ช็อต อ่า ก็ ตึ๊บตึ๊บเอ้ย ไม่มี อาร์ ช็อต สีแดงนะฮะ สีแดง อ่า ตึ๊บ อ่า แล้วก็เลื่อนมาหน่อย อ่า แล้วก็ ทำเอียงเหมือนเดิม ตัวหนังสือก็เจ็ดเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สี่สิบ ต่างหาก แล้วก็ โอเคก็ได้แล้ว จากนั้นผมก็จะใส่รูปภาพ โดยให้ท่านผู้ชมกดคำว่า import media ข้างบนนะ ตรงเป็นรูปแฟนแล้วก็รูปศรสีเขียวครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่คุณต้องการหรือคลิปที่ต้องการครับ ผมเลือกเจ้านี้ครับ เอาละ จากนั้นก็คลิกขวาครับ กด add to timeline add playhead เหมือนเดิมครับ คือภาพมันจะดูใหญ่นะ เดี๋ยวขอปรับให้มันตรงแป๊บ โอเค จากนั้นก็ย่อขนาดให้มันอยู่ตรงกลางนะฮะ โอเค ผมจะ อันนี้ผมแค่แค่สาธิตนะนะ ผมไม่ได้เอา intro นี้เป็น มาประยุกต์ใช้หรอกนะครับ อันที่ผมประยุกต์ใช้ก็เป็นอันที่เป็น เห็น intro อยู่หน้าคลิปนั่นแหละครับ อ่า งั้นผม ผมจะทำเป็นงี้แล้วกันนะฮะ คุณก็เสร็จไปเรียบร้อย คุณต้องการคลิป อ่า นี่คือจบ intro แล้วนะฮะ คือถ้าคุณจะเอาคลิปมาใส่หลัง intro คุณก็แค่กดมาเดิมครับ import media ก็เลือกคลิปที่ต้องการ ผมขอเลือก quick down นะฮะ open กด add to timeline เหมือนเดิม คุณจะไม่เห็นคุณกดตรงนี้ฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้น เอ่อ ตรงที่มันเป็นเขียนขึ้นเพลง เอ่อ ไซเทป audio ก็ลบออกนะ มันไม่จำเป็นเลย นะครับ อ่า เลื่อนเลื่อน ตึ๊บ อ่า ก็วางนะครับ พอวางเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าคุณอยากได้เอฟเฟกต์ก็ ไหนแป๊บนึงเกิน เกิดอะไรขึ้นวะ อ๋ออ๋อ อืม ก็ คลิกคำว่า Transition ก็เลือกเอฟเฟกต์ที่คุณต้องการนะ เอฟเฟกต์ที่ผมชอบก็เอฟเฟกต์นี้ฮะ Pixel แหละ อ่า ก็นี่แหละ แล้วก็เลือกอันที่คุณต้องการก็คลิกไปเลยนะ ก็ Add to Media ว้า โคตรไกล ตืดนะฮะ ลองชมดูกันเลยนะครับ <coughs> ตึง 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 เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเลยนะ จากนั้นก็เป็นเอฟเฟกต์ที่เราใส่ไปนะ แล้วก็ลองมาท้ายคลิปดูฮะ อ่า ก็ดูนะ อ่า มันก็จะค่อยๆมัวหายไป นะครับ ถ้าคุณต้องการ outro คุณก็ สามารถไปโหลดได้หรือทำเอานะ ก็ทำเอาเหมือน intro นั่นแหละ วิธีทำของผมนะ อ่า เดี๋ยวผมขอเอารูปภาพก่อนนะ ดูกัน import media ผมว่าไปผมไม่ต้อง import media ก็ได้ กด carrot ขาเอา หรือไอสัญลักษณ์เอ่อ แชทนะฮะ แล้วก็ เป็นบัตรเลย แล้วก็คลิกลูกศรตรงที่ผมวงกลมไว้นะครับ แล้วจากนั้นก็คลิก นะฮะ นี่ครับ เอ่อ simple อะบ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 ะไอฟ้าฟ้านะฮะ ปึ๊บ จากนั้นคุณก็แค่ ขยายมัน ขยายมัน แต่ว่าไม่ต้องใหญ่เกินไปก็ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยาวเกิน โอเค เป๊ะ จากนั้นคุณก็แค่ คลิกคำว่า fill นะฮะ ตรงที่ผมวงกลมไว้เหมือนเดิมฮะ กด fill ปุ๊บ มันก็คือแบบสีพื้นหลังฮะ ผมขอเป็นสีดำ เอ่อคำว่า border นี่ก็คือขอบขอบจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่นะ สีขาว เนี่ย คือขอบมันจะเล็กหน่อยนะ ดูเหมือนไม่มีนะ แต่ก็มีนะฮะ มันไม่หนานะฮะ เดี๋ยว มันตั้งค่าขอบได้ไหมวะ ดูเหมือนจะไม่ได้นะฮะ ขอบเล็กก็คือมันขอบเล็กไปเลยครับ หรือถ้าผู้ชมจะเอาขอบสีแดงก็ได้นะ เห็นไหมครับ ขอบสีแดง แต่มัน ดูไม่เหมือนขอบนะ ผมขอเป็นขอบสีแดงแล้วกัน อันนั้นคุณก็ เลือกลูกศรเลยครับ นี่ สีดำ โอเค ปรับขนาด คือคุณต้องไปตรวจเช็คกันด้วยนะว่า เอ่อคลิปวิดีโอกับปุ่ม Subscribe มันสามารถวางไว้ได้ตรงไหนนะฮะ คือ ที่จริงเอ่อผมท็อปเคยทำ fail มาตั้งสามครั้งไง ผมก็เลยต้อง เพิ่งคิดออกว่าเราจะต้องทดลองเล็กๆน้อยๆนะฮะ อาจจะต้องเสียคลิปก็เป็นได้ แต่ว่า มีโอกาสที่จะไม่เสียคลิป เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่จะติดก็แค่ศูนย์เอ้ยไม่ใช่ก็ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนั่นเอง อ่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บ คุณจะใส่ กรอบแดงๆก็ได้นะ แต่ผมไม่ใส่นะ รู้สึกเกะกะ ผมก็ทำแค่นี้นะ แล้วก็ใส่เพลงไปเลยครับ ผมขอใส่เพลงที่ผม มีนะฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอาอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ่าเดี๋ยว สี่สี่ ผมต้องการตั้งแต่ สองนาทีสี่สิบสี่วิ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ ห้าสิบ สี่เก้าสิบแปดสิบเจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่ เออ แล้วก็ตรงไหนห้าสิบวะ อ่าก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็แค่ทำให้มันตรงกันแค่นี้ ปึ๊บ ก็ ตัดมันมานะฮะ ตัดมันให้ตรงกับเพื่อนนะฮะ หรือจะเลยนิดหน่อยให้เป็นแบบ เอ่อท่านผู้ชมอาจจะได้ดูคลิกดาวแล้วนะฮะคือแบบตอนผมพูดบายบายเนี่ยเสียงมันจะขึ้นก่อนที่ เอาโทจะมานะฮะมันมันจะค่อยๆขึ้นขึ้นพอใกล้จบเอาโทมันก็จะเสียงค่อยๆผ่อนลงนะคืออันนี้มันไม่คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นของเพลงอยู่แล้วแต่ผิดครับคือมันเป็นของแอปนี้แหละครับ กดคำว่า audio ครับนี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้ให้คุณเลือกคำว่า volume up เอ้ยไม่ใช่ fade out อ่า fade out คุณก็เลือกตอนจบของเพลงได้ตามใจชอบนะฮะ แนะนำให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้า นะฮะ ห้ามเกิน หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ คือคำเตือน แต่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคประมาณนี้ อืม เดี๋ยวผมขอทำยาวกว่านี้นิดหน่อย ขอตรวจเช็คแป๊บนึงนะว่าตอนไหนครับผมพูดคำว่าบายบายวะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ นี่เอาออกก่อน แป๊บนึง อ่าเออ แล้วก็เอาใส่ อ่าก็ตรงนี้ อ่าโอเค จากนั้นก็ ปรับให้ลงนะ สักครู่หนึ่งนะ โอเค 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 นะฮะเราก็จะมาลองฟังดูกันนะครับ อ่าก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ทำประมาณนี้แหละครับ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ จากนั้น ก็ ก็งั้นก็จบประมาณนี้เลยไหม อ่างั้นก็จบประมาณนี้นะฮะ งั้นผมก็ยังไม่แน่นะผมจะแจกหรือไม่แจก อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าผมจะไม่แจกดีกว่านะฮะแต่ผมจะให้ลิงก์ดีไปไปดีไหมนะ งั้นผมขอจะให้ลิงก์ไปก็แล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ลิงก์โหลดก็ได้นะ อืมตัดสินใจแล้วเดี๋ยวให้นะแต่ถ้าผมไม่ให้ก็คือทำไม่ได้นะฮะ ก็ขอโทษกันด้วยนะแต่ก็มีโอกาสที่จะให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะให้ไม่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นก็ลาตัวกันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์ว่าจะให้ผม ทำคลิปอะไรต่อไปนะครับ ผมวันนี้เอ้ยคลิปนี้ผมขอสักสิบไลค์อย่าลืมกระทืบไลค์สิบไลค์นะฮะงั้นก็ลาตัวกันไปก่อน บายบาย